มาออกแล้วขณะนี้รุ่งเกรียงไกรตามมาด้วยฟ้ามิอาจกั้น รุ่งเกรียงไกรฟ้ามิอาจกั้น และหมายเลขสิบเจ้าภูผา รุ่งเกรียงไกรฟ้ามิอาจกั้น แรงขึ้นมาอีกมาครับหมายเลขห้าเก๋าเกม รุ่งเกรียงไกรฟ้ามิอาจกั้น กลุ่มหลังครับกลุ่มหลังเจ้าผู้หมายเลขสอง เอ็น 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 เค Love Love ครับขณะนี้ รุ่งเกรียงไกรฟ้ามิอาจกั้น รุ่งเกรียงไกร ฟ้ามิอาจกั้นได้นอกรุ่งเกรียงไกรได้ใน ขณะนี้ ฟ้ามิอาจกั้นฟ้ามิอาจกั้นรุ่งเกรียงไกรหมายเลขหนึ่งมาอีกมาครับวิล